เปิดภาพล่าสุด เพชรา เชาวราษฎร์ ในวัย แปดสิบ หลังปิดบ้านไม่ออกไปไหนค่ะ และแล้วก็ถึงวันที่หลายคนรอคอยกับการปรากฏตัวของนางเอกตลอดกาล เพชรา เชาวราษฎร์ เจ้าของฉายานางเอกในตาหยาดน้ำผึ้ง ที่ภายหลังจากที่เธอนั้นมีปัญหาทางสายตาเนื่องจากใช้สายตาอย่างหนักกับการร้องไห้เข้าฉากหนัง ละคร รวมถึงต้องเจอกับแสงไฟ แสงแฟลชที่สว่างจ้าอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ชีวิตของเพชราต้องตกอยู่ในโลกมืด ก็ทำให้เธอนั้นทำใจไม่ได้เก็บเนื้อเก็บตัว หันหลังให้แก่วงการบันเทิงไปนานนับ สามสิบ ปีค่ะ หลังจากนั้นแฟนๆของเพชราก็ทำได้แค่เพียงได้ยินเสียงเจื้อยแจ้วของเธอผ่านทางรายการวิทยุลูกทุ่ง เอฟ เอ็ม เท่านั้นค่ะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า แต่ในวันนี้เองเพชราจะปรากฏโฉมคืนจอให้ทุกคนได้เห็นเป็นครั้งแรก กับการเป็นพรีเซนเตอร์ให้แก่เครื่องสำอางมิสทีน ด้วยสาเหตุที่เธอนั้นตัดสินใจยอมรับงานในครั้งนี้ เป็นเพราะทางมิสทีนจะนำรายได้ไปมอบให้แก่มูลนิธิคนตาบอด นอกจากจะเป็นการพรีเซนเตอร์แล้ว เพชรายังพร้อมกับการให้สัมภาษณ์ผ่านทางรายการโทรทัศน์เป็นครั้งแรก กับรายการวูดดี้เกิดมาคุย โดยมีวูดดี้ วุฒิธร เป็นผู้ดำเนินรายการพร้อมยอมรับว่าทำใจลำบากค่ะ เมื่อต้องได้ยินคำว่าเพชราตาบอด ปัจจุบันดิฉันปิดบ้านไปแล้วไม่ออกไปไหน ไม่ให้ใครเห็นเพราะดิฉันทำใจไม่ได้ ยอมรับตัวเองไม่ได้ พอนึกถึงคำว่าเพชราตาบอดขึ้นมาครั้งใดน้ำตาจะไหลพรากทุกครั้ง ใช้เวลาทำใจอยู่นานหลายปี แต่จนถึงทุกวันนี้ก็ยังอยากกลับมามองเห็นเหมือนเดิม อยากดูเบอร์โทรศัพท์เอง อยากเห็นสีสัน อยากขับรถเอง และอยากตัดสินใจอะไรด้วยตัวเองค่ะ ซึ่งการสร้างปรากฏการณ์ฮือฮามากมาย มีหลายรายการหลายสื่อต้องการอยากจะสัมภาษณ์ถึงช่วงเวลาที่หายไปของเธอ หลายคนใจจดใจจ่อว่านางเอกอมตะนิรันดร์กาลในดวงใจของพวกเขาจะมีรูปร่างหน้าตาเปลี่ยนไปเป็นอย่างไรหรือไม่ กาลเวลาจะพรากความสวยของเพชราไปมากขนาดไหนไปติดตามกันได้เลยค่ะ